เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับ RBC RunningBroadCaster นะครับนะส่วนในคลิปที่สองนะครับสำหรับเกม Final Fantasy สิบสี่ นั่นก็คือคลิปในการอ่าล็อกอินแล้วก็สร้างตัวละครเลือก server นะครับอ่าโดยวิธีการนะครับไม่ยากครับ เมื่อเราลงตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้หน้าตาหน้าต่างแบบนี้หน้าตามันจะเป็นแบบขึ้นมาเลย เมื่อเราล็อกอิน ไอ ดี เข้าไป มันก็จะทำการโหลด patch เกมประมาณ สี่สิบ กิกที่ผมที่ผมบอกไปตอนเบื้องต้นในคลิปที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเราโหลด patch เสร็จแล้วพอกดล็อกอินปุ๊บมันก็จะเข้าเกมได้ทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ไอ ดี ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เลยเนาะ RBC Tester หนึ่งหกสี่ศูนย์หนึ่ง โอเคไหม แล้วก็รหัสเข้าเกม ไอ้ข้างล่างคืออะไร One Time Password อันนี้มันเป็นรหัสที่เราตั้งค่าในบัญชีเราให้ส่งรหัสเป็นเหมือนรหัส ป้องกันความปลอดภัยของเราอะส่งเข้ามือถือเราทุกครั้งที่เวลาเราล็อกอินเข้าเกม ซึ่งผมไม่ได้ตั้งไว้ผมว่ามันมันไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมเพราะว่าถ้าเราเล่นอยู่เครื่องคอมเครื่องเราเครื่องเดียวเราไม่ได้ไปเล่นร้านเกมอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องตั้งเนาะผมก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็เว้นไว้ครับ เราก็กดล็อกอินอ๋อลืมไปบัญชีนี้มันโดนอ่าอะไรนะ cancel ไปแล้วอ่าในคลิปที่ผ่านมาถ้าใครไม่ได้ดูในคลิปที่ผ่านมาลองกลับไปดูนะครับซึ่งผมได้ลองทำการ cancel บัญชีตัวเองดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่าได้ทำการยกเลิกบัญชีนี้ไปแล้วก็เลยทำให้เข้าเกมนี้ไม่ได้เมื่อกี้มันบอกเด้งขึ้นมาบอกว่าบัญชีนี้คุณ cancel ไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรผมมี ไอ ดี สำรองอยู่อ่ะ ไอ ดี อาจจะดูงี่เง่าไปหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ทดลองอ่าโอเคล็อกอินเข้าไปครับอ่ามันก็จะมาหน้านี้รอสักครู่หนึ่งมันก็จะโหลด patch ตืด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 ถ้ามันโหลดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับให้กด play เล่นอ่าเราก็กด play ไปเลยอ่ามันก็จะได้มาหน้านี้เนาะในหน้านี้ก็จะมีการตั้งค่าที่ต่างๆนานาอ่าเราอาจจะลองไปตั้งดู configuration นะเป็นข้างตั้งค่าหน้าจอก็แล้วแต่จะตั้งเนาะโดยของผมสเปคเป็นอ่าสองศูนย์เดี๋ยวปิดเสียงนึงของผมก็คือเป็นอ่าสเปคที่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เอส เนาะก็เปิดไว้ค่อนข้างสูงอยู่เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้กินสเปคเท่าไหร่มันสามารถแบบเปิดตันได้เราก็ปรับตามความเหมาะสมของเราหรืออยากจะปรับตามที่ผมตั้งไว้ก็ก็ได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมลองดูมันก็มันก็ลื่นดีโอเคไหมครับอ่านี่ก็เป็นแบบพวกปรับเสียงปรับต่างๆนานาค่าต่างๆนานาก็แล้วแต่เราจะตั้งอ่า ต่อมา ไปถึงตรง Data Center ตรงนี้จะเป็น server อ่าเนี่ย server ที่ผมอธิบายไปตอนแรกเห็นไหมครับ เราไม่สามารถคลิกตรงนี้ได้นะเราคลิกไม่ได้ แต่เราต้องเอาเมาส์มาเลื่อนข้างๆนี่ครับเห็นไหมมันก็จะเลือกตึ๊ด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 อ่ะเรามาดูทีละอันกัน อย่างผมชี้อันแรกเนี่ย Aether นะมันก็จะอยู่ใน server Aether มันก็จะสว่าง ข้างบนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะสว่างถ้าเมาส์ชี้พอถัดมา Primal เห็นไหม Primal ก็จะสว่าง ซึ่งมันจะมีชื่อข้างบน ตรงนี้ติดอยู่แล้วเห็นไหมครับแต่ละอันแต่ละอันโดย server ที่แนะนำก็คือ server Elemental เป็น server ที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดเพราะอะไรเพราะมันอยู่โซน Japan Japan ยังไงอ่ะนี่ไง Japanese Data เห็นไหมครับทั้งกรอบเนี่ยเป็น Japan หมดเลย server ใน Japan อันนี้อยู่ในยุโรปหมดเลยอันนี้อยู่ใน เอ็น เอ หมดเลย ซึ่งเราจะสังเกตว่ามี เอ็น เอ กับ Japan เนี่ยที่มี server เยอะ นั่นแปลว่าคนยุโรปเล่นเกมนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะ server ไม่ได้เยอะมาก อ่าเรามาดูกันเราก็เลือกที่ Element ซึ่งเราจะอยู่ในนี้ ใน Element ทำไมเราไม่เลือกอันอื่นล่ะอันอื่นมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงไม่เลือกโดยส่วนมากแล้วเขาจะเลือกกันที่ Element โอเคไหมครับเขาจะเลือกกันที่ Element เพราะว่าเป็น server ที่ใกล้กับประเทศไทยที่สุดแล้วคนไทยเล่นเยอะที่สุดทีนี้ในแต่ละห้องมันก็จะมีห้องที่ต่างกันออกไป หลักสำคัญเนี่ยไม่ใช่ห้องตรงนี้แต่เป็น Elemental ต้องเป็น Elemental เท่านั้น ถ้าคุณไปเลือก Light อันเนี้ย ก็จะไม่สามารถเดินมาเจอกันได้เจอกันได้แค่ใน dungeon เท่านั้นเราสามารถเล่นข้าม cross cross zone ได้หมดเวลาเราลง dungeon เราสามารถข้าม cross zone ได้หมดแต่ว่าเราจะไม่สามารถเดินมาเจอกันได้เนาะถ้าเราอยากจะเดินมาเจอกันเราต้องเลือก Elemental ซึ่งจะมีคนไทยเล่นอยู่ใน server นี้เยอะที่สุดเสร็จแล้วก็กด confirm ครับ ตรงนี้ปั๊บเข้าไป มันก็จะทำการ save แล้วก็โหลด server ที่เราเลือกขึ้นมา อ่าปึ๊บเข้าไปก็สู่หน้าการสร้างตัวละครอันนี้ผมสร้างไว้แล้ว เนาะ ให้กดที่ world ให้กดที่ world ก่อนเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าตัวละครเนี้ยมันอยู่ที่ server อยู่อยู่ที่ world elemental นะอยู่ในห้องไหนนะผมสร้างไว้ที่ ไต้ฝุ่นขนาดว่าน่าจะว่าไทฟูนไต้ฝุ่นก็ได้อะง่ายๆอย่าง server ไต้ฝุ่นตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันจะบอกว่าตอนนี้มีตัวละครอยู่นะหนึ่งตัว อ่าแล้วถ้าเกิดผมอยากเอาตัวละครเนี้ยไปทอนเบอรี่ ไปคูจาต้าไปได้ไหมไป เลกาซี่ทำไว้นั้นไปได้มันไปได้หมดแต่ต้องไปเปลี่ยนในเกม อ่าเราจะต้องทำการเข้าไปในเกมแล้วก็วาร์ปจากในตัวเกมไป server อื่นเพื่อจะได้เดินไปเจอกันได้แต่ถ้าในหน้าต่างตัวละครคุณสร้างไว้ห้องไหนมันจะอยู่ห้องนั้นตลอด เวลาเราเข้าไปอย่างเงี้ยเวลาผมเวลาผมเข้าจากหน้าเกมมันก็ต้องเข้าเป็น ตรงทอนเบอรี่มันไม่ไอตรงไทฝุ่นมันไม่สามารถไปคูจาต้าได้ไหมมันไม่มีตัวละคร แต่ถามว่าแล้วแล้วตัวละครตัวเนี้ยที่สร้างไว้เนี่ยเราจะ ไปที่ server คูจาต้าไปได้ไหมไปได้แต่ต้องไปกดวาร์ปในเกม แต่ถ้าเราเข้าหน้าเกมทันทีที่เราล็อกอินเข้ามามันจะอยู่ในห้องไหนที่เราสร้างไว้ก็ห้องนั้น โดยคนไทยที่เล่นกันส่วนมากจะมีอยู่สามเซิร์ฟหลักๆ แต่มันทั้งหมดเนี่ยก็เล่นก็เจอกันได้หมดนะ แต่ที่แบบเขาชอบจะอยู่กันก็คือมีทอนเบอรี่เนี่ยอันดับหนึ่งเลย แดงปัด แดงมากๆก็จะสร้างตัวไม่ได้ ถัดมาเป็นไต้ฝุ่นแล้วก็รองลงมาเป็นคุจาต้า คุจาต้านี้จะเป็นแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซึ่งผมก็แนะนำให้เราอยู่ที่คุจาต้าจะดีกว่า เพราะว่ามันเป็น server ที่เขาเรียกไงนะ ไม่แออัดมากอ่ะ อ่า เราก็เลือกที่มาดูขั้นตอนกันเลือก world แล้วก็เลือกคุจาต้าเห็นไหมไม่มีตัวก็ new character กดสร้างตัวครับ กดโอเค อ่า มันก็จะมาสู่หน้าสร้างตัว เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวละครต่างๆนานา โดยตัวละครตรงนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดแปด แปดเผ่า จะเห็นว่าสองอันล่างสุดเลือกไม่ได้ สองอันล่างสุดเลือกไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่ใช่ตัวเกมเต็ม ถ้าอยากจะเลือกสองอันล่างสุดได้ต้องซื้อตัวเต็ม แต่จริงๆมันไม่ได้สำคัญอะไรในหน้านี้ ทุกเผ่าที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้สามารถเล่นได้เหมือนกันหมด ทุกอาชีพ ไม่เกี่ยว เผ่าแต่ละเผ่าไม่เกี่ยวกับอาชีพ แล้วถามว่ามันแล้วมันมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่หน้าตา สมมติผมอยากจะเล่น อ่า อะไรนะ เอา เอาตัวเล็กๆเนี้ย ผมอยากจะเล่นเป็นตัวแท้งอ่า ตัวแบบ guardian paladin ถึกๆเลย เอาอยากเอาตัวน่ารักน่ารักอ่ะ ตัวนี้ก็แท้งได้ โอเคไหมอ่า ผมอยากเฮ้ยอยากเล่น heal แต่อยากเล่นตัวเนี้ย ก็ได้ นี่ก็จะเป็นสาย healer ที่ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม เพราะฉะนั้นรูปร่างของตัวละครไม่ได้เกี่ยวกับสายอาชีพ เป็นเพียงแค่รูปร่างให้คุณเลือกว่าคุณชอบแบบไหน อันนี้เป็นเพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงก็เอาเมาส์ชี้ที่เพศหญิง เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นตัวผู้หญิง อ่า เป็นตัวผู้หญิง ก็แล้วแต่เรา เนาะ อ่า จะเอาสูง เอาเตี้ย เอาอะไรไปปรับอีกทีหนึ่งก็ได้ สมมติผมเอาผู้หญิงอ่ะ สมมติเอาอันนี้อ่ะ เอเรเซนนะ ผมเอาผู้หญิง ผู้ชายนี้อ่ะ พอเราเลือกได้เสร็จไหม ก็กดที่ confirm ตรงนี้ครับ กดเข้าไป
อือฮึ
พอเรากด confirm เสร็จแล้ว เราก็มาดูครับ เขาให้เลือกเบื้องต้น เป็นอะไรวะเนี่ย Dust Dust Weight กับ Wirewood ผมมั้ง น่าจะต่างกันที่ทรงผมแล้วมั้ง อ่ะ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน อันนี้สวยกว่า ก็กด confirm ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
มันจะสร้างตัว มันจะสร้าง มันจะเขาเรียกการสร้างตัวละครเกมนี้ก็คือจะไปเรื่อยๆทีละหน้าทีละหน้าอ่ะเนี้ยก็มีให้ปรับเพียบเลย ตั้งแต่สีตา สีผม อ่า อันนี้ อะไรนะ เมื่อกี้กดตัวตรงไหนวะ ผม ใช่ไหม ก็ลองเลือกเลือกดูครับ เห็นไหม มันจะมีให้เลือก อ่า ต่างๆนานา ผม ตึ๊ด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  โอ้โห เยอะเหลือเกิน อืม อืม Afro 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 โอ้โห เอาเป็นว่าก็ลองเล่นกันดู ตรงนี้ เมื่อเราเลือกได้เราก็กด confirm เอาสี อ่า สี สี สีอะไรก็เลือกไป อ่า Afro Afro เขียวแล้วกันนะ เสร็จก็กด confirm ตรงนี้ อ่า แล้วก็สมมุติว่าผมสร้างตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับ ก็กด confirm มันบอกว่า คุณจะ save ไหม หมายถึงว่าหน้าตาเนี้ยจะเก็บไว้ไหม ถ้าสมมติคุณจะเก็บไว้ก็กด save แล้วก็กด save ไว้ แต่ถ้าจะไม่เก็บก็ไม่ต้องกด save ก็กด no ไป ก็คือสร้างครั้งเดียวอะ่ะ ครั้งหน้าก็ไม่โหลดมาใช้ละ ก็กด no
อือฮึ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือนใส่วันเดือนปีเกิดอะไรให้ตัวละครนี่แหละ เห็นปะ Special your character date of birth ก็คือวันเกิดตัวละครเราอ่ะ ก็ใส่วันเกิดเราไป ง่ายสุด อันนี้เลือกอะไรก็ได้ ที่คิดว่าตัวเองจะไม่ลืมอ่ะผมก็คอนเซปต์เดิมเลย อันที่หนึ่งวันที่หนึ่งง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องเลือกอะไรอยู่บนสุดอันแรกสุดตามนั้นเลยแล้วก็กด confirm
อือฮึ
อันนี้เป็นราศีไม่มีผลอะไรกันในเกมครับ แค่แบบมีผลคุณค่าทางใจ บางคนแบบไม่อยากราศีชอบราศีนั้นราศีนี้ ก็ตั้งไปโก้โก้ก็แล้วแต่ครับอ่าแต่ถ้าเกิดคนไม่คิดมากก็มันตั้งมาไหนนะอันแรกสุดใช่ไหมเออ ก็เอาแม่งอันแรกสุดนี่แหละง่ายๆเลย ดิบๆอ่าพอพอเรากดโอเคมาปุ๊บทีนี้เรามาถึงการเลือกอาชีพ
อือฮึ
มันจะอยู่ข้างหลังเนาะอาวุธ ดูข้างหลังแล้วกัน อ่า มีขวาน มีคทา มีธนู อ่า โดยขออธิบายเบื้องต้นก่อนเนาะ คลิปเต็มอาชีพต้องใช้เวลาทำค่อนข้างนาน แต่อยากอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อน อันแรกสุด Gladiator เนี่ย Gladiator ชื่อก็บอกแล้วว่า Gladiator ก็คือเป็นนักรบนะสายแท้งอ่าต่อมาเป็น อ่า อะไรวะเนี่ย Pugilist รู้สึกจะเป็นสายต่อสู้นี้น่าจะ Monk เพราะว่ามันเป็นตรงสนับมือเห็นไหมครับ เห็นตรงมือมันไหมอ่ามันมันมีเนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีสนับอยู่ตรงเอวมัน มันแหนบอยู่ตรงข้างๆแขนมันมองไม่เห็นเลยเนี่ยอยู่เล็กๆเนี่ยอ่าน่าจะเป็นแบบกังฟูต่อสู้ อันนี้ Marauder อันนี้ก็น่าจะเป็นสาย น่าจะสาย น่าจะสายแทงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดใช้ขวานรู้สึกจะเป็น Warrior สาย tank เหมือนกัน Lancer สายหอก อันนี้น่าจะเป็นตัว ดี พี เอส แล้วก็ Archer ธนูเห็นครับยิงไกล ต่อมาเป็น Magic เราก็เลือกมาที่ Magic ก็จะมี Conjurer ใช้คาถา Thaumaturge ก็ใช้คาถาเหมือนกัน แต่ว่ามันไปอยู่ตรงเอว มันมีกริดอยู่ตรงนี้เนี่ยคาถาเล็กๆ Conjurer คาถาใหญ่อยู่ข้างหลัง พอมาเป็น Thaumaturge เป็นคาถาเล็กๆ แล้วก็ Arcanist เป็นหนังสือ รายละเอียดของอาชีพนี้เดี๋ยวขอแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะหรือถ้าใครแบบอยากจะหาดูใน YouTube ทั่วๆไปในช่องอื่นก็สามารถดูได้ครับ เพราะว่ามีคนทำไว้ค่อนข้างเยอะ แต่หลักๆผมขออธิบายงี้ดีกว่า ผมขออธิบายสรุปสรุปให้ฟัง เกมนี้จะอาชีพไหนก็แล้วแต่นะ มันแบ่งเป็นสามสาย มีแท้ง มีฮิล แล้วก็สายโจมตี แค่นี้เอง สามสายหลักๆ แต่ว่าสายโจมตีเนี่ยจะแตกไปอีกสองสาย ก็คือตีใกล้กับตีไกล โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเล่นว่าจะเล่นสายฮิล สายแท้ง หรือสายโจมตี สมดุลเกมนี้ดีมาก ก็ทุกตัวมีความสำคัญหมด เวลาเราลงปาร์ตี้ เวลาเราลง dungeon ต้องมีทุกสายนะครับ ต้องมีทุกสาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นตำแหน่งนี้แล้วไม่มีคนรับเข้าตี้ ไม่มีครับ รับหมดครับ โอเคไหมครับ แต่อาชีพที่เหมาะสมกับเราจริงๆ เราต้องลองไปศึกษาดูก่อน ว่าแบบตัวไหนที่มันแบบเหมาะกับเราจริงๆ อ่า โดยตัวละครหนึ่งตัวสามารถเล่นได้ทุกอาชีพ โดยการที่เราสร้างเพียงแค่ตัวละครเดียว เวลาเราทำ quest มันก็คือทำไปพร้อมๆกันทุกอาชีพ เพราะมันคือตัวละครเราตัวเดียวไง แต่เราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด พอเราเปลี่ยนเรากดสลับมันก็จะกลับไปเป็นเลเวลของตัวตัวอาชีพใหม่ เลเวลไม่ทับกันนะ เช่นสมมุติคุณเล่นเป็น Guardian เล่นไปเลเวลห้าสิบละ อยากจะสลับไปเป็นอาชีพสายเวท ก็กดสลับในเกมได้เลย เพียงแค่ถืออาวุธของสายเวท มันก็จะกลายเป็นสายเวททันที เลเวลหนึ่งก็ยังไม่ได้เล่นสายเวทนี่ เห็นไหมมันคือตัวละครตัวเดียวกันครับ สามารถเปลี่ยนไปได้หลายสาย เดี๋ยวรายละเอียดข้างในภายในตัวเกม เดี๋ยวจะขอแยกไปทำ part อื่นเนาะ ใน part นี้อยากให้เข้าใจวิธีการสร้างตัวละครก่อน อ่ะ สมมุติผมเลือกเป็น Arcanist ละกันใช้หนังสือ เสร็จปุ๊บก็กด confirm ตรงนี้ครับ confirm แล้วเขาจะบอกว่าให้เราเลือก server ของเราเนี่ย select server เราก็กดเลือกอีกรอบนึง อันนี้คือเขาแนะนำมาว่าอ่า Atomos เราไม่เอาอันเนี้ย ก็กด select another อย่ากด yes นะ กด yes คือมันบ่งบอกว่าคุณโอเคที่จะอยู่ Atomos นะ ผมไม่อยากอยู่ Atomos อะผมอยากอยู่คูจาต้า มันก็เลือกลงมาคูจาต้า โอเคไหม ถ้าผมอยากอยู่ไต้ฝุ่นก็เลือกไต้ฝุ่น อยากอยู่ทอนเบอรี่ก็คลิกทอนเบอรี่ แต่บางครั้งมันคลิกไม่ได้ คือคนเล่นเยอะ เนี่ยตอนนี้คลิกทอนเบอรี่ได้ แปลว่าตอนนี้คนเล่นไม่เยอะ สามารถสร้างตัวละครนี้ไว้ในทอนเบอรี่ได้ อ่า แต่ของเรา อ่า เดี๋ยวนะ แต่ถ้า server ใหม่ที่มันเปิดออกมา มันจะมีดาวอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลองดูเห็นไหม อันนี้มีดาวอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีเห็นไหมทอนเบอรี่อ่าเนี่ยการูด้ายูนิคอนเห็นไหมไม่มีดาวสีเหลืองอยู่ข้างหลัง แต่ server ที่มีดาวสีเหลืองคือเป็นเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดขึ้นมา ซึ่งเขาจะบอกว่ามันจะคูณ อี เอ็กซ์ พี โบนัสเห็นไหมครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้ อี เอ็กซ์ พี โบนัสจะเพิ่มพิเศษให้สำหรับโซนนี้ server นี้ก็คือเป็น server ใหม่ แต่ยังอยู่ใน Element เหมือนเดิม โอเคไหม ซึ่งถ้าใครอาจะเล่นกับผมก็ผมแนะนำให้เลือกเป็นคูจาต้าเนาะผมจะอยู่ที่เซิร์ฟนี้เป็นหลัก โอเคไหมครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มีคนไทยอยู่เหมือนกัน แต่คือพูดง่ายๆคือเซิร์ฟเก่าที่คนไทยเขาอยู่กันเป็นจำนวนมากคือไต้ฝุ่นกับทอนเบอรี่นี่เป็นของเก่าแบบมาตั้งแต่สมัย หกเจ็ด ปีที่แล้ว อ่า อันนี้ของใหม่ของใหม่ของใหม่ ซึ่งคนไทยจะอยู่ในคูจาต้าซะเยอะที่เป็น server ใหม่ เพราะฉะนั้นอ่าแนะนำให้อยู่ที่คูจาต้าครับ ผมก็เลือกที่คูจาต้าแล้วก็กด confirm มันจะสีเขียวๆอ่อนเห็นไหมครับ ถ้าเลือกแล้วมันจะเป็นสีเขียวอ่อน กด confirm อ่าพอกด confirm แปลว่าตัวละครเราตัวเนี้ยจะอยู่ในคูจาต้านะ จริงไม่จริงให้ดูตรงนี้ เห็นไหม Home Home World ก็คือคูจาต้าแปลว่าเราเลือกที่อยู่คูจาต้าแล้ว การตั้งชื่อตัวละครในเกมนี้แปลกๆดีครับ มันต้องตั้งชื่อและนามสกุล <laughs> อ่ะสมมติผมตั้งชื่อว่า RBC ข้างหลัง Tester อ่ะนามสกุล กด confirm เสร็จเรียบร้อย อ่าสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มเกมเลยไหมอ่าก็กดโอเคครับ เริ่มเกมครับ มันก็จะวาร์ปไปให้เราดูเรื่องต่างๆนะนี่เป็นหน้าดาวน์โหลดเกมอ่าเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับว่าโหลดเร็วหรือไม่เร็ว อันนี้คือเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆ มันอาจจะโหลดหน้าหน้าหน้าตอนแรกอาจจะช้าหน่อย แต่พอเราวาร์ปข้ามเมืองอ่ะ เท่าที่ผมลองมา ให้เต็มที่เลยไม่เกินห้าวิ นานสุดๆที่เคยรอคือห้าวิ ค่อนข้างเร็วอยู่ครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบฉาก cutscene สวยๆ เราอยากจะลองดูก็ลองดูได้เนาะ หรือถ้าเราแบบไม่อยากดูทำยังไงก็กด อี เอส ซี ทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นให้เรา skip ก็กด yes มันก็จะ skip ไปเลย วัยรุ่นใจร้อนอย่างเรา <laughs> แต่ถ้าแนะนำผมว่าแนะนำอยากให้ดูนะ ภาพมันสวย แล้วก็เนื้อเรื่องมันค่อนข้างดี ถึงแม้จะอ่านไม่ออกดูแค่ภาพก็ก็พอรู้เรื่อง อ่ะเรากดคุย เราเลือกใช้จอยหรือใช้เมาส์ ผมใช้เมาส์อยู่แล้วเล่นในคอม ก็กดใช้เมาส์ ก็กดคุย กดคุยโดยการคลิก อันนี้เขาก็จะสอนให้เราว่าเราจะเดินไปคลิกซ้ายคลิกขวาหน้าหลัง เอาเป็นว่าณตรงเนี้ยอันเนี้ยกด no ออกไปได้เลยครับ Play Guide คือถ้ากด yes ปุ๊บมันจะมันจะเด้งไปหน้าเว็บ เหมือนว่าแบบแนะนำผ่านหน้าเว็บไซต์อ่ะเราไม่ต้องการเรากด no ไป ตรงนี้จะเป็น guideline นะครับ เป็น guideline ที่เขาสอนเรา ถามว่าเขาให้ทำอะไรบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมขอ intro ให้ก่อนเพื่อที่แบบว่าเผื่อใครมาลองเล่นแล้วจะได้ไม่งงเนาะในเบื้องต้น เขาก็จะสอนว่าถ้าคุณจะหมุนมุมกล้อง ถ้าคุณคลิก อันนี้คือคลิกขวา แล้วคลิกขวาแช่ไว้นะ คลิกขวาแช่ไว้แล้วก็หมุนถึงจะหมุนได้ ถ้าไม่คลิกจะเป็นมันจะเป็นเมาส์ขึ้นมา ถ้าคลิกขวาแช่ไว้จะหมุนได้ แล้วคลิกซ้ายอ่ะ คลิกซ้ายก็หมุนเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันยังไง ดูนะดูนะ สมมุติว่าผมผมเดิน แล้วโอ้ยนี่มันออกจากพื้นที่ ถ้าสมมุติว่าเราเดิน เราเดินเราใช้ A W A S ถูกไหมครับ เวลาเราเดินเนี่ย อันนี้คือถ้าไม่คลิกเมาส์นะ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่คลิกเมาส์ อ่า ผมกดตัว D กดตัว A เห็นไหมนี่คือไม่คลิกเมาส์ แต่ถ้าเกิดคลิกเมาส์ขวาแช่ไว้แล้วกดเดิน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือคลิกเมาส์ขวาแช่ไว้นะ ก็คือมันก็จะเดินไปตามที่เราหัน แต่ถ้าเกิดเรากดคลิกเมาส์ซ้ายแช่ไว้ล่ะ หมุนเหมือนกันแล้วเรากดเดิน อันนี้ผมกดตัวตัวตัว D นะ เห็นไหม มันจะไม่เดินนะกดผมกดตัว A นะ ผมหันหน้าไปทางด้านด้านคริสตัลหันหน้าทางด้านคริสตัลนะ หมายถึงหน้าจอเราหน้าด้านคริสตัล กดเมาส์ซ้ายแช่ไว้ แล้วกดตัว W มันควรจะพุ่งไปด้านคริสตัลถูกไหมครับ ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่พุ่งไปด้านคริสตัล นี่คือกดการกดเมาส์เมาส์ซ้ายเห็นไหม เห็นปะ มันคือการหมุนแค่ตัวละครแต่ไม่หมุนฉาก แต่ถ้าเกิดเรากดคลิกขวาแช่ไว้ แล้วกดเดินหน้า เห็นปะนะมันหันทันทีเลย นะพอเราคลิกปุ๊บมันหันหน้าทันทีเลย ปุ๊บเห็นปะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกการใช้เมาส์เอาตรงนี้นะครับ โอเคไหมครับ ต่อมาผมปิดนะ เข้าใจละ การคุย quest เขาบังคับให้เราคุย quest ถ้าเราไม่คุยเราออกจากเมืองไม่ได้เลย ก็ให้คลิกให้ใช้เมาส์คลิกล็อกเป้า คลิกซ้ายล็อกเป้า คลิกขวา คุย อ่าเขาก็จะอธิบายมาว่าคุณต้องรับ quest นะ ยอมรับไหมอ่านี่ accept ยอมรับ decline นี่คือปฏิเสธอ่าเรา accept ยอมรับไปเลย เขาก็จะอธิบายจะเล่าต่างๆนะสมมติคุณขี้เกียจดูอันนี้ skip ไม่ได้นะ ถ้าเรากด อี เอส ซี แล้วมันขึ้นบอกว่า skip ไม่ได้แปลว่าเป็นเนื้อเรื่องพิเศษที่แบบบังคับแบบมึงต้องดูมึงต้องดูเท่านั้นมึงต้องดูเท่านั้นอ่าอะไรประมาณนั้น อ่า ก็จะเข้าสู่ การ เดินการรับ quest นี่ก็อ่านดูว่าเออแบบเขาก็จะอ่านแนะนำว่าเออเรามีอะไรยังไงบ้างอ่ากดตัว M ก็ดูแผนที่ เดี๋ยวขั้นตอนการเล่นอะไรเดี๋ยวจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ขอเอาแค่การสร้างตัวละครแล้วก็เข้ามาเดินเบื้องต้นก่อนเนาะให้เห็นบรรยากาศเมือง รอบๆธรรมดาธรรมดาก่อนว่าเป็นยังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม